วิธีสมัครแอปพลิเคชัน Bitazza Bitazza เป็นแอปพลิเคชัน ที่คุณสามารถเทรดนะครับซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเหรียญคริปโตนะฮะหรือว่าเรียกว่าสินทรัพย์ดิจิทัลได้นะครับก็สามารถซื้อขายได้ในแอปพลิเคชัน Bitazza นะฮะโดยในคลิปนี้จะสอนทำผ่านแอปนะครับ โดยคุณสามารถทำผ่านในเว็บไซต์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ อันดับแรกครับคุณต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Bitazza มาก่อนนะฮะง่ายมากก็ถ้าคุณเป็น Android ก็เข้า Play Store ถ้าคุณเป็น iOS ก็เข้า App Store นะครับหน้าตาของแอปเนี่ยจะเป็นประมาณนี้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะก็จะเขียนว่า นะฮะเป็นรูปนี้นะครับสัญลักษณ์ของเขานะฮะแล้วก็เขียน Thailand ด้วยแล้วก็ Bitazza เนี่ยต้องบอกนะครับเป็นแอปเทรดนะครับของ Thailand คล้ายๆกับ Bitkub นะฮะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ Bitazza นะฮะ ที เอช Crypto Exchange นะครับผม Bitazza Company Limited นะครับข้อสำคัญนะครับคุณจะต้องดูชื่อตรงนี้ แล้วข้อสำคัญสุดคือตรงด้านล่างนี้นะครับ Bitazza Company Limited เนี่ยอันนี้ต้องถูกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผิดเนี่ยบางทีคุณไปโหลดแอปที่คนอื่นทำมาปลอมนะครับตรงนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเลยต้องเป็น Bitazza Company Limited เท่านั้นนะฮะถึงจะเป็นของ Bitazza โดยตรงนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็คือแอป Bitazza นะครับผม นี่ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นแอปการเงินนะฮะ ของ Bitazza นั่นเองนะครับโอเคพอคุณดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณทำนะครับในแอป Bitazza เนี่ยก็คือ ผมจะมีลิงก์อันหนึ่งนะครับผมก็พอคุณดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ ผมจะทิ้งลิงก์นะครับสมัครเนี่ย Bitazza นะครับผมไว้ที่ top comment นะครับคอมเมนต์บนสุดของ ของคลิปนี้นะครับก็เลื่อนลงมาผมจะตั้งปักหมุดเอาไว้นะฮะรวมถึงกดที่คลิปนี้แล้วไปดูข้างในก็จะมีนะครับโดยนะลิงก์ที่ผมให้เนี่ยจะเป็นลิงก์แบบนี้นะครับเพราะว่าผมย่อลิงก์ให้มันสะดวกต่อการกดนะครับแต่จริงๆเนี่ยก็คือลิงก์นี้ที่คุณจะกดเข้าไปนั่นเองนะครับอ่ะ การสมัครนะครับก็กดเข้าไปตรงลิงก์นี้เลยนะครับคุณกดในกรณีก็คุณกดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ตรง Bitly อันนี้นะฮะ ผมย่อลิงก์ให้คุณสะดวกนะครับกดเข้ามา พอกดเข้ามาเสร็จก็ให้เลือก Bitazza ตรงนี้นะฮะ พอกด Bitazza เสร็จนะครับเขาจะพาเรามาสู่หน้าแบบนี้ก็คือเปิดแอป Bitazza นะครับแล้วก็จะขึ้นแบบนี้มาเลยนะครับ Digital Asset นะครับแล้วก็ สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะครับเพื่อทำการสมัคร ก็คืออีเมลแล้วก็ Password นะครับเตรียมให้เรียบร้อยแล้วก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ ใส่อีเมลกับ Password ให้เรียบร้อยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวไปต่อกันครับ ผมได้ทำการกรอกอีเมลแล้วก็ password เรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ผมจะอธิบายวิธีการกรอก password นะฮะสำหรับการกรอก password ยังไงให้ปลอดภัยแล้วก็ผ่านนะครับผม password เนี่ยต้องกรอกอย่างน้อย แปด ตัวนะฮะ โดยยกตัวอย่างนะครับ คุณต้องมีตัวอักษรพิเศษอย่างน้อย หนึ่ง ตัวอักษรพิเศษ เช่นบวกลบอะไรต่างๆ เช่นสมมุติว่าบวกนะครับ และต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่สมมุติว่าเป็นตัว A ใหญ่ อย่างนี้คือตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ต้องมีตัวพิมพ์เล็กนะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ รวมๆกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ยแปดตัว อย่างตรงนี้นะครับก็คือบวก A พิมพ์ใหญ่ B C นะครับ ก็ สี่ ตัวแล้ว แล้วก็อีก สี่ ตัวนะครับรวมเป็นก็อาจจะเป็น หนึ่ง นะครับผมนะหนึ่ง ห้า นะครับ เก้า นี่นะสมมุตินะครับ หนึ่ง ห้า เก้า สาม อะไรอย่างนี้ก็ได้ คือจะเอาเป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องมีอย่างน้อย แปด ตัว เช่นบวกนี้ แล้วก็ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อย่างเช่นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอักษรพิเศษ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยรวมกันผสมตัวเลขเนี่ยทั้งหมด แปด ตัว นี่คือ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่างนี้คือให้คุณกรอกแบบนี้นะครับ ทั้งช่องบนตรง password แล้วก็ช่อง confirm password ใส่อีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกัน เท่านี้เองนะฮะ ก็การกรอก password ก็กรอกแบบนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ได้ความปลอดภัยด้วย ไม่พอนะครับ คุณยังแต่อย่าลืมนะครับ ก็จำไว้ให้ด้วยนะครับ แต่อย่าจดไว้ในทางออนไลน์นะครับ ให้จดเอาไว้ในส่วนบุคคลของคุณนะครับ ก็การทำอย่างนี้นะครับ การจะทำให้การแฮ็กทำยากนะ เพราะว่ามีรหัสพิเศษมีนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ก็ทำให้เสร็จเรียบร้อยครับ พอเสร็จแล้วนะฮะ ก็ให้คุณเลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่า sign up ด้านล่างตรงนี้นะฮะ ก็ให้กดคำว่า sign up เข้าไปเลยครับ กดครับ sign up พอกด sign up เสร็จครับ เขาก็จะบอกว่า check your email ครับ to confirm your email address and start accessing our platform นะครับ ก็คือให้คลิก verify ที่อีเมลนะครับ ที่เขาส่งไปนะครับ ก็ให้เปิดอีเมลแอปนะฮะ ก็แนะนำให้คุณกดเลยนะครับ Open your email app ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ กดไปได้เลยนะครับ พอกดปุ๊บนะ ระบบก็จะให้เข้าอีเมลนะครับ ก็เข้าไปที่อีเมล แล้วก็จะขึ้นมานะครับ ตรงนี้เลยนะครับ Bitazza นะครับผม activate your account นะครับ กดเข้ามา เพื่อเป็นการยืนยันอีเมลนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ เขาก็จะบอก Welcome to Bitazza so happy have you join Bitazza นะครับผมมา ก็ว่าไปทุกอย่างนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยครับ ให้คุณกดตรงนี้เลยนะฮะ Verify Account นะ กดเข้าไป Verify Account กดครับ พอกดเสร็จนะฮะ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการ Verify Account ของคุณนะฮะ อ่าเขาจะบอก verify your email address นะฮะอ่าก็จะขึ้นว่า verify successfully นะฮะก็คือ verify สำเร็จแล้วนะครับยืนยืนยันอีเมลสำเร็จแล้วนะครับ your email has been verified success นะครับผมก็ you can ก็สามารถล็อกอินเข้าที่แพลตฟอร์มได้นะฮะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวก็เข้าที่แอป Bitazza ดูครับนะพอเข้า Bitazza ปุ๊บจะขึ้นแบบนี้นะครับพอคุณสมัครเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณจะต้องล็อกอินด้วยนะครับเวลาเข้าใช้นะก็กดล็อกอินตรงนี้เพื่อเข้าใช้นะครับก็กดครับก็ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ sign up เราสมัครไปแล้วจากนั้นให้เข้าล็อกอินตรงนี้ล็อกอินตรงนี้ครับก็คุณก็ใส่อีเมล password ที่เมื่อกี้คุณได้กรอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับให้เรียบร้อยอ่าเดี๋ยวผมจะกรอกให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวไปต่อกันครับผมได้ทำการกรอกอีเมลแล้วก็ password เรียบร้อยนะครับพอเสร็จแล้วถ้าคุณกรอกเสร็จก็กดคำว่า login ตรงนี้ได้เลยคือเข้าสู่ระบบนั่นเองกดครับ login ครับกดเข้าสู่ระบบตรงนี้เขาจะให้คุณตั้ง PIN นะครับ PIN ในที่นี้คือรหัสความปลอดภัยนะฮะรหัสความปลอดภัยตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเป็นรหัสที่คุณจะต้องตั้งเอาไว้เพื่อเวลาคุณเข้านะครับทุกครั้งที่คุณเข้า Bitazza เนี่ยเขาก็จะถามรหัสความปลอดภัยอันนี้นะครับเป็นเลขหกตัวจะตั้งอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้เสร็จนะครับแล้วก็คุณก็ตั้งเลยนะครับบางทีนะฮะรหัสความปลอดภัยนะครับพอคุณเข้าแอปตอนแรกปุ๊บเนี่ยเขาไม่ให้คุณตั้งนะครับคุณก็ต้องปิดแอปแล้วก็เข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งเขาก็จะให้ตั้งนะครับอ่าตอนคุณก็เซตรหัสความปลอดภัยอีกทีหนึ่งนะครับใส่ให้เรียบร้อยนะครับพอคุณใส่ไปหนึ่งรอบนะครับเขาก็จะให้คุณใส่อีกครั้งหนึ่งเพื่อยืนยันนะคุณก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับรหัสความปลอดภัยนะครับพอคุณได้ตั้งรหัสความปลอดภัยนะครับผมก็พอตั้งเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ให้กด acknowledge ไปเลยนะฮะก็เรียบร้อยนี่ก็คือการสมัคร Bitazza วิธีเวลาการใส่รหัสนะครับความปลอดภัยเนี่ยหกตัวนะฮะคุณจะต้องใส่แบบเร็วนะครับอย่าทิ้งระยะเวลาไว้นานเพราะถ้าทิ้งเนี่ยเขาก็จะปิดแอปแล้วเขาให้คุณต้องให้คุณเปิดแอปมาแล้วใส่ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าระบบคุณไม่สามารถใส่ได้นะครับก็ต้องปิดแล้วก็เปิดปิดแอปนะครับแล้วเปิดแอปเพื่อที่จะใส่รหัสความปลอดภัยหกตัวนะครับตรงนี้เนี่ยรหัสนี้สำคัญมากๆนะครับห้ามบอกใครเด็ดขาดเลยนะฮะเป็นเหมือนรหัสคล้ายๆเข้าแอปธนาคารนะครับหกตัวแบบนั้นเลยนะฮะเพราะว่า Bitazza เนี่ยถ้าคุณเอาซื้อสินทรัพย์คุณเก็บไว้ก็เหมือนกับคุณมีเงินในธนาคารฝากไว้แต่เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลแทนครับอันนี้ก็คือขั้นตอนสำคัญนะครับแต่ข้อต่อมานะครับที่คุณจะต้องทำต่อเพื่อที่จะทำการซื้อขายเหรียญได้คือการยืนยันตัวตนนะฮะสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณยืนยันตัวตนก็คือ คุณต้องกดยืนยันตัวตนนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปทำครับ วิธีการกดยืนยันตัวตนนะฮะทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็คือตรง Account นะครับ has not been verified yet นะครับผมก็คือ complete verify to start trading now ก็กดตรงนี้นะครับ verify now เนี่ยคือการยืนยันตัวตนนะครับ ก็กดไปเลยครับ verify now กดครับ พอกดมาเสร็จเขาก็จะบอก upgrade to level หนึ่งนะครับจะถามว่า Bitazza นะครับ คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า ถ้าเป็นคนไทยก็เลือกช่องบนนะครับ Thai Citizenship นะครับ เป็นคนไทยนะฮะ ถ้าไม่ใช่คนไทยก็เลือกด้านล่างนะครับ พอเลือกแล้วนะฮะ ก็รอดาวน์โหลดสักครู่ครับ เขาก็จะขึ้นมาข้อตกลงเงื่อนไขนะครับ Bitazza เงื่อนไขคุณก็อ่านได้เลยนะครับ เยอะมากอ่านไปนะครับ มีเวลาอ่านก็อ่านไปให้ครบนะครับ อ่า เยอะมากเห็นไหมครับ พออ่านเสร็จนะฮะ สมมุติว่าอ่านเสร็จแล้วนะครับ โอ้ยาวมากเลยนะฮะ สมมุติว่าอ่านเสร็จแล้วก็กดข้าพเจ้าได้อ่านคำเตือนข้างต้นนะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือหลักๆแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญไหนมันมีปัญหาอะไรอย่างนี้ปิดตัวไปเขาก็จะไม่รับผิดชอบอะไรวันนี้ การลงทุนนะครับ มีความเสี่ยง ผู้คนคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ จะลงทุนอะไรคุณก็ต้องตัดสินใจเองนะครับนะโอเคนะเอากดข้าพเจ้าได้อ่านแล้วก็กดตกลงด้านล่างตรงนี้นะครับ กดครับ กดตกลงเสร็จครับ เขาก็จะให้อัปโหลดหน้าบัตรประชาชนนะครับ โปรดถ่ายรูปบัตรประชาชนของคุณด้านหน้าเท่านั้นนะฮะ คุณก็กดถ่ายรูปตรงนี้แล้วทำการถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ กดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย คุณก็ถ่ายของคุณไปนะครับ อนุญาต อ่ะ ก็ถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ พอคุณได้ถ่ายบัตรประชาชนแล้วนะครับเขาก็จะถามคุณนะครับว่าบัตรประชาชนนี้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ คุณถ่ายเนี่ยในที่แสงสว่างแล้วหรือยังเห็นหน้าคุณเห็นรายละเอียดในบัตรชัดเจนไหม ถ้าชัวร์ชัดแล้วก็กดตกลงด้านบนได้เลยนะฮะ กดเข้าไปเลยครับ ตกลงครับ พอกดตกลงนะฮะ ก็ระบบก็จะหมุนแบบนี้เลยนะฮะ พอระบบนะฮะเขาได้ทำการหมุนหมุนหมุนก็รอระบบเขาหมุนสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า พอระบบได้ทำการอัปโหลดให้เราเรียบร้อยเขาก็จะขึ้นแบบนี้ อัปโหลดหน้าบัตรประชาชนนะครับ กรุณาแสดงด้านหน้าบัตรประชาชนให้เห็นรายละเอียดชัดเจน คุณชัวร์ไหมว่าคุณทำถูกต้อง แล้วก็กรุณาถ่ายรูปที่มีแสงเพียงพอไม่สว่างมืดจนเกินไป คุณชัวร์ไหมว่าถูกต้อง ถ้าชัวร์ครับก็เลื่อนลงมา ถ้าไม่ชัวร์ให้คุณกดถ่ายใหม่แล้วทำการถ่ายใหม่ให้ให้ถูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณชัวร์แล้วก็กดตกลงด้านล่างตรงนี้นะครับ กดตกลงได้เลยครับ พอกดตกลงเสร็จนะ ให้รอระบบสักครู่นะครับ เขาก็จะขึ้นว่าอัปโหลดหลังบัตรประชาชน โปรดถ่ายรูปบัตรประชาชนของคุณเฉพาะด้านหลังเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้เฉพาะด้านหน้า อันนี้ด้านหลังบัตรของเรานะครับ ก็เหมือนกันครับ แสดงด้านหลังบัตรประชาชนให้รายละเอียดชัดเจน กรุณาถ่ายรูปที่มีแสงเพียงพอไม่สว่างเกินมืดเกินไปนะครับ ชัวร์แล้วก็กดถ่ายรูปได้เลย กดครับ กดถ่ายรูปก็ทำการถ่ายให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถ่ายให้เรียบร้อยนะฮะ ถ่ายเนี่ยต้องให้เห็นนะครับรหัสหลังบัตรให้ชัดเจนนะ อ่าพอได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ่ายไป นะฮะก็ กดถ่ายไปได้เลยนะฮะพอถ่ายเสร็จครับระบบก็จะให้คุณดู คุณก็อ่านดูครับเห็นรายละเอียดในบัตรชัดเจนหรือเปล่าถ้าเห็นรายละเอียดในบัตรชัดเจนนะครับก็กดตกลงถ้าไม่ชัดเจนก็กดลองใหม่ตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยผมชัดเจนแล้วผมจะกด ตกลงได้เลย ตกลงครับ พอกดตกลงเสร็จนะครับระบบเนี่ยก็จะหมุน เหมือนกับเมื่อกี้รอบแรกตอนหน้าบัตรเลยนะครับก็รอสักครู่หนึ่งนะครับให้ระบบเขาได้เก็บข้อมูลของคุณเข้าไปในระบบ นะเพื่อจะได้เป็นความปลอดภัยของบัญชีคุณนะฮะ ตรงนี้ก็ขึ้นมาอัปโหลดหลังบัตรประชาชนนะครับคุณแสดงหลังบัตรประชาชนรายละเอียดให้ชัดเจนนะถ่ายรูปที่มีแสงเพียงพอเหมือนเดิมเลยเหมือนเมื่อกี้ถ้าคุณจะถ่ายใหม่ก็กดถ่ายใหม่นะครับอันนี้เนี่ยผมมั่นใจแล้วกดตกลงได้เลยนะฮะถ้าคุณมั่นใจกดตกลงครับกดตกลงไป กดตกลงเสร็จรอดาวน์โหลดสักครู่ครับเขาบอกว่าให้อัปโหลดภาพถ่ายเซลฟี่นะครับของคุณตัวอย่างก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับผู้หญิงก็ถ่ายแบบนี้นะฮะโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าภาพของคุณเห็นส่วนศีรษะทั้งหมดชัดเจน กรุณาถ่ายรูปที่มีแสงเพียงพอไม่สว่างและมืดจนเกินไปนะครับอ่าอันนี้คุณก็ทำการกด มั่นใจแล้วก็กดถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ กดถ่ายรูปครับ จากนั้นก็ทำการหามุมถ่ายนะฮะ พอคุณได้ทำการถ่ายเซลฟี่แล้วนะครับก็ดูว่าเห็นหน้าคุณชัดเจนทุกอย่างนะครับหลักการง่ายๆคือต้องเหมือนในบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้าบัตรประชาชนคุณหน้าแบบตาแบบไหนก็พยายามทำให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับถ้าเหมือนมากก็จะมีโอกาสผ่านได้มากนะครับ ถ้าชัวร์แล้วนะครับก็กดตกลงด้านนี้นะครับถ้าไม่ชัวร์ก็สามารถกดลองใหม่แล้วถ่ายใหม่ให้มันดีได้นะครับอันนี้เนี่ยชัวร์แล้วกดตกลงนะผมจะกดตกลงครับ พอกดตกลงเสร็จระบบก็หมุนเหมือนเดิมนะครับดาวน์โหลดไปสู่ขั้นตอนต่อไปให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ เขาก็จะบอกว่าอัปโหลดภาพถ่ายเซลฟี่เนี่ยโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าภาพของคุณเนี่ยเป็นเห็นศีรษะทั้งหมดเห็นหัวทั้งหมดชัดเจนนะครับกรุณาถ่ายรูปที่มีแสงเพียงพอไม่สว่างจนมืดเกินไปอ่านี่ก็คือเหมือนเป็นหน้ายืนยันว่าคุณชัวร์ไหมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าคุณไม่ชัวร์กดถ่ายใหม่เพื่อถ่ายให้ดีขึ้นนะฮะถ้าชัวร์แล้วก็กดตกลงตรงนี้ได้เลยนะครับกดตกลงครับ พอกดตกลงครับเขาก็จะขึ้นว่าเริ่มต้นการสแกนภาพนะฮะก็รอไปนะฮะ จากนั้นครับให้คุณใส่รายละเอียดนะครับชื่อของคุณนามสกุลของคุณนะครับเป็น ชื่อนามสกุลภาษาไทยนะครับชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ รหัสหลังบัตรอะไรทุกอย่างนะครับ คือให้คุณดูตามบัตรประชาชนนะครับแล้วใส่ตามให้ถูกต้องนะครับ ชื่อที่อยู่วันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆนะฮะตรงนี้คุณกรอกให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะกรอกให้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปขั้นตอนต่อไปกันนะครับ คุณก็กรอกข้อมูลทุกอย่างให้เรียบร้อยผมกรอกข้อมูลเรียบร้อยนะครับเช็ครายละเอียดต่างๆลองเลื่อนกรอกให้ดีนะครับโดยเฉพาะเลขบัตรประจำตัวประชาชน ด้านหน้านะครับแล้วก็เลขบัตรประชาชนนะครับที่เป็นด้านหลังก็เช็คให้ถูกต้องว่าคุณกรอกถูกทุกตัวอักษรหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวภาษาอังกฤษนะฮะโดยเฉพาะตัวอักษรภาษาตัวตัวที่คุณกรอกด้านหลังนะครับตัวอักษรสองตัวหน้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ตัวที่สามเป็นตัวเลขนะครับ พอคุณชัวร์แล้วนะฮะกด ต่อไปด้านล่างได้เลยนะครับกดครับ ของผมนะฮะเคยสมัครแล้วนะครับเขาก็จะขึ้นว่าข้อมูลประชาชนของคุณเนี่ยเคยใช้ลงทะเบียนแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าของคุณเนี่ยไม่เคยสมัครนะพอกดปุ๊บระบบก็จะขึ้นนะครับแล้วถ้าเขาทำการยืนยันตัวตนจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแจ้งข้อมูลนะครับว่าผ่านไม่ผ่านอย่างไรนะฮะตรงนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับก็ไม่มีอะไรครับระบบตรงนี้เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าพอยืนยันตัวตนแล้วเนี่ย ระบบนะครับเดี๋ยวจะเข้ารหัสที่ เข้าได้ทำการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นแบบไหนนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ อันนี้ออกมาหน้านี้ก่อนนะครับอันนี้คือหน้าของรหัสที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะเดี๋ยวจะให้ดูรหัสที่ยืนยันตัวตนแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ พอคุณได้ทำการยืนยันตัวตนแบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วกดทำตามขั้นตอนมานะครับระบบก็จะขึ้นให้คุณรอนะฮะ สักช่วงหนึ่งนะครับบางทีเนี่ยวันหนึ่งก็ได้แล้วบางทีครึ่งวันก็ได้หรือบางทีก็อาจจะ สองสาม วันนะฮะแล้วแต่บุคคลพอคุณเสร็จนะครับระบบก็จะมาสู่หน้านี้นะฮะอันนี้คือหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการดูนะฮะว่าคุณได้ทำการยืนยันตัวตนแล้วหรือยังนะครับดูได้ง่ายมากนะครับก็คือ คุณเห็นตรงด้านบนตรงนี้ไหมครับรูปคนตรงนี้นะครับให้คุณกดเข้าไปนะครับ แล้วตรงตรง verification ตรงนี้นะฮะ verification แปลว่าการยืนยันตัวตนนะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขีดเอาตรงขีดผมขีดไว้แล้วกัน ชิปประมาณนี้นะ ตรงที่ผมขีดไว้นะครับตรงนี้เขาจะ ขึ้นนะครับว่า level หนึ่ง verification เรียบร้อยนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย คือหมายความว่าเราได้ทำการยืนยันตัวตนนะครับยืนยันบัตรประชาชนหน้าหลังแล้วก็ใบหน้าของเรา แล้วเรียบร้อยนะครับคุณก็สามารถทำการซื้อขายฝากเงินได้ตามปกติเลยนะครับนี่เท่านี้เองนะฮะที่ นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของวิธีการสมัคร แล้วก็ยืนยันตัวตนของแอป Bitazza ทำได้ง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าคุณมีข้อสงสัยในประเด็นไหนนะครับ ในส่วนของหลังจากกดยืนยันตัวตนไปแล้วนะครับ ที่เพราะว่าผมกดให้คุณดูไม่ได้เพราะว่าผมสมัครไปแล้วนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ในส่วนนี้เพิ่มเติมนะหรือมีข้อสงสัยอะไร คุณสามารถกดชื่อคลิปนี้จะมี ไลน์ แอด แอดไลน์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ส่งคำถามปัญหาเนี่ยสิ่งที่คุณติดอยู่ไหมผมช่วยแก้ได้นะครับรวมถึงอย่าลืมนะครับกดลิงก์ที่ผมให้ที่ top comment ด้วยเพื่อทำการสมัครนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ รับฟังกันมาตลอดนะครับ อันนี้คือวิธีการสมัครและยืนยันตัวตนแอป Bitazza อย่างง่ายละเอียดมากที่สุดนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้อีกผมจะนำฝากทุกท่านก่อนใคร วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ ถ้าเกิดคุณชอบความรู้การสร้างกิจการออนไลน์แบบนี้ที่ผมสอน สามารถกดติดตามทาง YouTube กด subscribe แล้วกดกระดิ่ง ให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดคุณดูทาง Facebook ก็กดไลค์กดติดตามแล้วกดเห็นโพสต์ก่อนนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมเจทรงชัยจิระชูพันธ์ สวัสดีครับ